ได้ยินเสียงหมา เอ๊ะจะมีหมาเห่ากลางป่าเลย นึกว่าหมาเห็นผีหรอก เฮ้ยพูด
มา
สาธุปู่อย่าหลอกอย่าหลอกเด้อปู่เด้อเอ้ามาฟังเลยละปู่มานี่เอ้า สาธุสาธุ งวดต่อไปคืองวดประจำวันที่ ปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชายเตเปมังอุปลังวยโททะเกจสาธุสาธุ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกสับเปลือ
เป็นหยัง
เอาให้ท่านผู้ชมดูสิตัวไหนเป็นเลข6ไหม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามา แก้บนครับ ปู่ทองคำและกับคุณยายเงินครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ เข้าตรงๆครับ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับเนาะ ผมไม่ได้มาถ่ายทำครับ กับมีแต่ชาวบ้านนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้ เพิ่นบอกกับผมมาแก้บน แล้วก็ให้ผม มาของวดต่อไปเลยก็คืองวดประจำวันที่1เนาะครับเนาะเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2568ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ งวดต่อไปนี้สิเป็นตัวใดครับห้ามกระพริบตานะครับเนาะก่อนอื่นผมก็สิเข้าไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะต้นไม้ต้นนี้นะครับเนาะ สาธุสาธุ ซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่าเป็นต้นไม้ที่มี รุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ครับ ผมว่าสิเป็นนางไม้นางฟ้ารุกขเทวดา อะไรก็ช่างที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้นี้ วันนี้ผู้ขาเขามาหาปู่ทองคำไม่ได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใด มาเพื่อที่จะ แก้บนให้กับ FC ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอารักขาของปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง โปรด อโหสิให้กับผู้ข้า และก็ขอจงเปิดโชคเปิดลาภงวดต่อไปด้วยเถิด สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตรงไหนที่ว่าเข้าตรงไหนที่ว่าแม่นครับ ผมจะตามล่าหวยล่าตัวเลข เอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษี หรืออะไรต่างๆก็ช่างที่สิงสถิตอยู่ณตรงนี้นะครับเนาะผมถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทาง สาธุสาธุ วันนี้ ผู้ขาเป็นตัวแทน FC มารำร้องถวายแก้บนให้กับปู่ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงโปรดเมตตาอโหสิให้กับผู้ขาเด้อและก็จงเปิดโชคเปิดลาภงวดต่อไป เป็นงวดประจำวันที่1เดือนตุลาคมปี68สาธุสาธุ ก็มาเผือกน้ำเปล่า ตกใจหมดครับท่านผู้ชม เป็นสัตว์ปะเลือย่างมากก็ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ เอาละมาปั๊บหมาก็เห่าก็หอนแล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า หมาต้องเห็นปูแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ นะครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวปู ให้ออกมารับ เครื่องไหว้ ในการบนแก้บนในครั้งนี้ รอสักครู่แล้วครับเนาะรอสักครู่ เดี๋ยวเนาะสับปะเลอหมาคือเห่าหักแต่สับปะเลอ
จังว่า
มันมาเห็นปูหรือบ่
ที่ไฟคือบ่เข้า
ปูเอ้ยลูกบ่ได้ลบหลู่เด้อปูเด้อ จังใดจังใดก็อย่าหลอกอย่าหลอนลูกหลานเด้อปูเด้อหมาเห็นปู
อย่าดู
นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวขอจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวปูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9มาคือเขาข้าวแน่ สับเลย โอ้ยเอาแน่ว่ามัวมัวไว้ เป็นตากระมัวว่าพนาคนเนาะ
แม่น
ห่อนก็ห่อนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสับไปเลย จุดถูกบอกกล่าวกันก่อน
บอกกล่าวเท่านั้นตัว
จังไหน หมดที่แล้วคือแม่คุณในมือคุณยังเห็นอยู่เลข8อยู่คุณบอก
ฮะ
ในมือคุณยังเห็นเลข8อยู่หมดที่แล้ว
เออนั่นแม่น
เลข8เลขหายังเห็นว่าล่ะ
เออเออ
สีดำๆก็เจออยู่เลข8
แม่น
ก็บอกคิดว่าเพิ่นสิให้แม่นปานนี้เนาะพี่ฟังพี่ก็มีเลข8
มัน
เห็นบอก
นะว่าอืม
ท่านผู้ชมสิว่าผมเบาเล่นเบาหัวดีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเลข8ของมือคนนั้นบอก
แม่นนั่นเป็นต้นได้ละอืม
5 นิ้ว ผมว่าไอ้ FC ที่ว่าเพิ่นถือกับปูงวดนี้เพิ่นถือ58ได้เกือบหลักแสน
อืม
ถือจากไสผมบ่ ถือจาก ตรงมือ เห็นบ่
อืม ของอันนี้ยาอันนี้ยังออก
อันนี้ปูทองคำนี่คุณยายเงิน
เออเป็นได้เงิน
นี่แปด ไอ้มือกล่องของผม นี่เห็นบ่เลข8ที่เขาถืองวดที่แล้วนี่8เห็นบ่ 8มัน FC เพิ่นนับจากนิ้วมือของยายครับ1 2 3 4 5เพิ่นก็เลยซื้อ58เห็นบ่นี่8ตัวไงนึง
5885
ชัดบ่ในกล่อง8นี่ละ58เพิ่นถือตรงๆ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นเนาะจักสิว่าแนวใด แต่บางคนเพิ่นก็ซื้อ28แต่บางคนเพิ่นก็ซื้อ1 2 3 4 5 8จักสิว่าจังใด เนี่ยคนเฮาก็สร้างบุญสร้างกุศลบ่คือกันเนาะ
แม่น
นี่แหละเขาว่าแข่งหยังก็แข่งได้แข่งบุญมันแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้ดีจังว่า
แข่งรถแข่งเรือแข่งได้แข่งบุญวาสนาบ่ได้
เอาละปูสาธุสาธุเอาละคุณได้เงินเอ้ยบาทนี่
สาธุ
เห็นบ่ได้ปูก็ออก8งวดที่แล้ว
แม่นปุ่น
58มีนิ้ว5นิ้วเห็นบ่
แม่น
ถือเต็มๆครับมื้อนี้ปูสิให้ตัวใดก็ขึ้นอยู่กับการใส่วิจารณญาณของปูเด้อปู มารับเครื่องหมายของเด้อปูเด้อสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะลูกมามื้อนี้กาได้นำเครื่องหมายมาถวายปูกับมีน้ำเปล่าล่ะ อันนี้ก็เป็นคำหมากนะปูเนาะเป็นคำหมากคำพู
ครับ
แล้วก็เป็นผ่านดอกไม้ตัวปูหุ่นผ่านดอกไม้เห็นบ่
อืม
เป็นผ่านดอกไม้เดี๋ยวผ่านนี่ก็จับไปให้ปูละมาถวายปูก่อนผ่านดอกไม้งามๆนี่ ให้มันสมกับปูที่ให้โชคให้ลาภแม่นครับท่านผู้ชมครับสวยจริงๆครับเนาะ อ้าวปูบาท ลูกมามื้อนี้กะนี่ล่ะปูเอ้ยมาเป็นตัวแทน FC
ครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกพุ่นละปูบ่ว่าสิอยู่ทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แม่น แม่น
ภาคอีสานมันเฮาก็ตาม
แม่น
ที่มีโชคมีลาภกับปู58ได้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันขึ้นอยู่กับบุญญาวาสนาบัดนี้ผู้ขาได้มาแก่บน เหนืออย่างเดียวบัดนี้ก็คือร้องเพลงนะปูบา เอาวิญญาณข้าไปแทนนะปูเด้อผลงานเพลงนี้ผมก็มาร้องให้ปู เกือบปีแล้ว
แม่น
บ่ได้มาร้องให้ปูฟังไหม
โดนแล้วเนาะ
แม่นแสดงว่าปูคิดฮอด ถึงเดี๋ยวมาพอกันอีก เอาละปูบาทเนี่ยหากว่าปูพร้อมแล้วก็มานั่งเคี่ยวหมากสูบยา นี่ละปูมาฟังเพลงเอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุสาธุ โอ้ยปูบาท ได้เวลาอันสมควรแล้ว ปูทองคำและก็คุณยายเงินพร้อมทั้งบริวารอารักษ์ทั้งหลาย บัดนี้ขอจงออกมาออกมา เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงเอียงกอกแกกครับแสดงว่าปูเพิ่นออกมา สาธุสาธุเอาดนตรีขึ้นเอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุสาธุ งวดต่อไปคืองวดประจำวันที่1นะปูเด้อเดือนตุลา ปี68ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเหมือนเดิม ลูกหลานสิมาลองเพลงถวายปูละบัดนี้
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญาว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษท่าน นรกพึงได้ติดตาม ดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้นขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์เป็นอย่างจึงต้องลำเลียงข้าห้องส่งเสียงนำวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้นขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ วันนี้ลูกมาลองถวายปู่เด้อบ่ได้มาลบหลู่ก็ขอให้ปู่ ถ้าเฮ็ดหยังผิดก็ขออโหสิให้ปู่เด้อสาธุสาธุ เอาวิญญาณข้าไปแทน นรกเปิดสวรรค์เปิดโชคเกิด สามตัวตรงๆเด้อวันนี้ปู่
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเลียง ข้าห้องส่งเสียงให้ดวงวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โป ปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมา ให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทนให้นรกสั่งการดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุปู่ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ครับร้องเพลงถวายปู่เป็นที่เรียบร้อยครับจะขอโชคขอลาภงวดต่อไปครับ อย่าลืมติดตามครับว่างวดนี้จะเป็นตัวไหนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยสเปรย์คือเมื่อยใช่ไหม
เมื่อยแล้ว
โอ้ย
อากาศก็ร้อนลมก็บ่ลมนี่
เหนื่อยจริงๆ ครับ อากาศมิดซีรีครับท่านผู้ชมครับ
นี่ลมก็บ่ลมเลยวะ
ฝนก็ตกอยู่เมื่อกี้แต่ว่าตกข้าวเดียว
แม่น
ตกแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ตกพอได้ยิน
เอาเด้อบาดนี้ปู่ทองคำแล้วก็คุณยายเงินบาน
ครับ แม่น
ลูกหลานเหลนโหลนกะไปมาลองล่ำทำเพลง
มา ครับ
แก้บน แทน
แม่น
FC ที่เพิ่นถือกับปู่และคุณยายเงินก็คือ58งวดที่ผ่านมาเด้อปู่เด้อ
เออแม่นแม่นดีนั่นล่ะอืม
ในข้อเพิ่นยังเห็นเป็นเลขอยู่เพิ่น
อืม
มันเป็น76หมดนะ
อืม
ในข้อปู่เห็นไหม
ได้ล่ะ
คุณแล้วในข้อปู่เห็นชัดๆเลยมัน
เออ เออ
เอาเดี๋ยวผมเอากล่องมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะ
เออ เห็นหรือเปล่า
มันปรากฏในคอปู่จริงๆเดี๋ยวมัน72ของนี่ยัง
เอาเบิ่ง
เอ๊ะอยู่เฉยๆร้องเพลงเสร็จปรากฏว่าในคอปู่มีตัวเลขครับหรือว่า71บ่ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับเนาะขออภัยด้วยปู่เด้อสาธุสเปลอเป็นเลขอย่าง
หืม
มัน71หรือ72
ได้ล่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเลขปรากฏขึ้นในข้อปู่ครับ เป็น72หรือเปล่า ยังไงหรือ76
บ่76กับ74เอ้า คิดว่าบ่76กับ 74
76ก็ 74เนาะ
อือ
เอาละครับให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ เป็น 747หรือเปล่า
เห็นบ่นั่น นั่นล่ะ
มองไปมองมาเป็น748เอา748หรือว่า728เอาละครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มันครับเนาะ
สิเป็น74บ่
748เห็นไหมตัวสุดท้ายเป็น8
อืม
เดี๋ยวเอาชัดๆก่อนขออภัยเด้อปู่เด้อลูกบ่ได้ลบหลู่เด้อปู่เด้อ ลูกกำลังสิขอแต่ว่าเห็นเลขปรากฏในข้อปู่
74เออทางหลังเป็น8บ่
8
8ก็คักเลยน่ะ
7 48หรือ738
สี่ก็คักแล้ว
4เนาะ
เออผมว่าสี่แล้วนะ
เอาแล้วครับ 748เนาะ748 สาธุสาธุเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับยังไม่ขอปู่ก็เกิดปาฏิหาริย์ให้เลขปรากฏตรงคอปู่แล้วครับ748เนาะ
แม่น อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ให้นำไปพิจารณาเนาะถ้าหากว่าไม่ตรงใจก็ว่ากันไปถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านนะครับเลขก็ได้ปรากฏในข้อปู่เนาะมองไกลๆที่สิเป็น72ได้หรอวะ
บ่
เห็นบ่เนี่ยไปไกลผม
เออคันมองไกลๆมันเนี่ยคันเบิ่งไกลๆคือมัน
เป็น 72เป็น 748 หรือว่าปูให้ทั้ง2ตัวและ3ตัว
เป็น เป็นสี่แปด นั่นแหละวะ
เอาดูสิครับท่านผู้ชมครับเลข3ตัวในคอปูน่าจะเป็น
อืม
748ส่วนเลข2ตัวมองไปเป็น 72ไอ้ยะ
อืม
หรือปูให้ในคอเลยบ่บ่ให้คอในบาทบ่
นั่นแหละยังว่า
เอาละครับก็ต้องทำพิธีขอในบาทนะครับเนาะ
แม่น
เอาละปูเอ้ยปูบาทมากะได้เขี่ยวแล้วเพ่งกะได้ฟังแล้วน้ำเดิมพ่วงมาหลอกมาไล่กะได้รับจากลูกจากหลานแล้วบัดนี่ปูเอ้ย ลูกสิขอโชคขอลาภจากปู่งวดประจำวันที่1เด้อปู่เด้อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2568ปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใด ก็ตามปู่ก็ขอให้ปู่จงดลบันดาลจิตเด้อปู่เด้อเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากปู่ ให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาทของปูทั้ง3ตัวและก็2ตัวเด้อปูเด้อปกเป็กปกเป็กปกเป็กให้ตรงๆปูเจ้าหน้าที่บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหัวสิเถิกหัวสิล้านโตต่ำดำเตี้ยโตขาวโตสูงผมหยอกผมหยิกกระซางปูหมุนเลขให้มาตกอยู่ในนี่เด้อปูเด้อ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชายเตเปมังอุปลังวยโททะเกจะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชายเตเปมังอุปลังวยโททะเกจะปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชายเตเปมังอุปลังวยโททะเกจะสาธุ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 เห็นเลข8เห็นเป็นเลข8ครับในตาของเราเนาะเห็นเป็นเลข8มิ่ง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 18ยังน้อยเนาะบาท
ต้องกัดบ่ล่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ลงคาถาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาลุ้นกันครับว่า เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับปู่จะให้ตัวไหนครับตัวแรกครับ ท่านผู้ชมครับ
อ่า เอาเบิ่งปูเอ้ย
ตัวแรกแล้วเนาะ เอาละปู่ และก็คุณได้จงรวมพลังกัน หยิบโชค หยิบลาภ เป็นลูกปิงปองใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกสับเปลือ
เป็นหยัง
เอาให้ท่านผู้ชมดูสิ
ตัวไหน
เป็นเลข6ไหม เป็นเลข6ไหม
แม่นเลข3บ่ ฮะ คือบ่ได้ขีด
โอ้เป็นเลข 6
ขีดอยู่ตัวเลขหก
ฮะ
ขีดหัวลงนะหัวลงถ้าขีดตรงหัวเป็นเลข6
เลข6บ่ แม่นบ่
อันมันถูกดีล่ะ
เออ ดูดิ
ครับท่านผู้ชมครับ
หันหางมันขึ้น
เออ เลข6เลข6
เป็นเลข6นะครับเนาะสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวอ่ะ
โอ้เลข6
จะเป็น6อะไรครับ ขึ้นอยู่กับปู่ทองคำแล้วกับคุณยายเงินเอาปู่บ่ายตัวสุดท้ายแล้วปู่เอ้ยแล้วคุณยายเอ้ย รวมพลังกันปู่ร่วมพลังกัน ยิบขึ้นมาปู่ยิบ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 ขึ้นมาโตสุดท้ายแล้วปู่ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละปู่ ลูกนี่แม่นบ่ปู่ อ่ะคุณยายกับปู่ว่าลูกนี่ครับอ่ะ มาแล้วครับสำหรับตัวสุดท้ายครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะว่าจะเป็น 6อะไรครับ
อ้าว เลขหนึ่ง
เลข1
ปู่กับยายนะครับเนาะ
เลข1เนาะ
ให้นะครับเป็น61ครับท่านผู้ชมครับเป็น61สาธุสาธุนะครับเนาะอันนี้เป็นเลขจากบาทครับไม่เกี่ยวกับเลขที่ปรากฏตรงคอปู่นะครับเนาะ
6 1
เพิ่นให้61ปู่เอ้ยบาทนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิคำเลยเด้ปู่ ยุ่งกันหลาย ห่อนกับห่อนเหือกะแตกโอ้ยปู่ จังไดจังไดลูกหลานกะตั้งใจมาหาปู่มาลองเพลงให้ปู่ฟังแล้วก็3ตัวเด้อปู่เด้อบาทนี้ ปู่เอ้ย3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะปู่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไป
สาธุสาธุ
มาลุ้นกันครับเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1ครับเอาละปู่สิให้ตัวได้ละปู่ จงหยิบขึ้นมาปู่ใส่มือลูกมือหลานนะปู่แล้วสาธุสาธุเอา ตัวนี้บ่เอาละปู่ให้แล้วครับ เลข3ตัวอ่ะสับเปลือเป็นเลขอะไรเลข9ใช่ไหม
อ้าว เลข9
เป็นเลข9ครับเป็นเลข 9 สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่2ยาให้ซับหน้าซับหลังเด้อปูเด้อยาให้แปรเก้าเป็น6
เลข 9ครับ อ้าว
6เป็น9 7เป็น1 1เป็น7 3เป็น8 8เป็น3เด้อปูเด้อมันหลายตัวลูกหลานกะนี่พูดหน่อยปูสิให้ตัวแรกให้ตรงตรงปังปังไปเลยปูเอ้ยสาธุสาธุต่อไปเป็นตัวที่2ครับท่านผู้ชมครับตัวที่2ครับเลข3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1ครับปู่ให้นะครับอ่ะเป็นเลขอะไรให้ท่านผู้ชมดูมันเป็นเลข9อีกแล้วนะ9อีกแล้วปะ9 9ใช่ไหม
9แล้ว6
เก้า
9 9อีก
9 9 กับ9คนตัวปูให้เรา
เอา 9อีก
อันผมกับ9
เอา
6คนตัวเอาละปูสิ9 9ยังก็ว่ากันไปละปูเว้ยยาสิเป็น9 9 3ตัวได้ปู มันบ่งามปูของงามคนนี้นะปู9 9อะไรก็ได้ปูเอาละปูบ้านี่ปูกำลังดังพิจารณาครับ
ย่าน9 9 1มั้ง
ปู่
บ่หกก็หนึ่งเหรอเอา
อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ปู่ผมมองไปมองมาเหมือนกับว่าปู่ยังไม่ให้ครับไปใส่นอกปู่มันเพิ่นหายไปใส่ละมัน ปู่เสียไหม
ฮะ
ปู่เสีย
นี่วันละ
หรือว่าปู่ไปกองสลากเอามาแล้ว
เออเอา
ปู่มาแล้วครับเอาแสดงว่าปู่ไปกองสลากมาครับตัวสุดท้ายครับ
เอา เอา
อ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเนาะ
เราไปเร็วขนาดไหนมาเร็วจะได้
ปู่มาจากกองสลากแล้วไปเร็วมาเร็วเนาะ
แมน
เอาละปู่มานี่ ตัวสุดท้ายปู่9 9อะไรครับอุ้ยในข้างปู่เห็น7เก่าเลยนะในข้างปู่เห็น7เก่า
ฮะ เอา
คือปรากฏลายมองแต่ปู่เอ้ย อย่าปรากฏลายมองลูกร้านเงินหน่อยนี่ในข้างปู่นี่7เก่า
<laughs> โอ้ย บ่
เอาละครับตัวสุดท้ายครับเป็นเลขอะไรครับ
อืม
มันเป็นเก่าอีกหรอวะ
เนื้อนี่เก่าวะ บ่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน สิ 9 9 9เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว
เป็นเลข6
ฮะ ฮะ
เลข6
นานครับอุ้ย
เลข6
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยว
เลข6อ่ะ
9 9 6
ก็6นั่นแหละ
เออ996เนาะ
ปูให้9 9 6ฮะ
นี่ขี้ไก่
เป็นการตัดสินใจของปู ลูกทุกท้ายพอดีครับที่ปูมันไปกองสลากนะครับเนาะ ผมก็หา ปูแนมหายายไปใส่น้องเมื่อกี้ จะได้กับตัวสุดท้ายจะได้ขึ้นหนีจากลูกจากหลานไปก่อนแม่ ปรากฏว่าครับ เผลอแป๊บเดียวปูมาแล้วครับผมคิดว่าปู่น่าจะไปกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนำเลขตัวสุดท้ายมาให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ จบนะครับท่านผู้ชมครับปูก็ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาสรุปกันครับ แนวทางของปู่ทองคำและกับคุณยายเงินครับ บางงวดนี้เป็นไห้ตัวไหนเนาะครับเนาะป๊าบสับปะเลอกะเขียนไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เรียบร้อย
เหล็กในข้อก็มี
แม่น
ป๊าบเหล็กในข้อ
72กับ748
72แล้วก็748เลขบาทเป็น996กับ 61 เดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งที่หลังกันได้ครับครับ
ในบาท ครับแม่น
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ห่างเหินปู่ทองคำมากับเกือบเป็นปี
แม่น
บ่ได้มาลำมาลองให้ปู่ฟังจ้าเถื่อ เมื่อนี้ครับได้มีโอกาส เนาะครับเนาะ ก็เพราะว่า ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นถือกันหลาย
แม่น
ได้เงินแสนได้เงินหมื่นกัน บางคนก็ได้หลักพันหลักร้อยขึ้นอยู่กับบุญและกับวาสนาแต่ละบุคคลครับ
ครับ
เพราะว่ามันแข่งยังก็แข่งกันได้
แม่น
แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันหมดเลยครับ
ครับ
อ่ะก่อนสิขอโชว์ขอลาภผมเห็นเลขปรากฏ ตรง ข้อปูนะครับเนาะ ผมกับสับเปลือเลย
แม่น
พากันจ้อง มองใกล้ๆครับเห็นเลข3ตัวครับ จากท่านผู้ชมเห็นคือเฮาหรือบอกกับผมแต่ที่ผมเห็นก็คือเป็น748นะครับเนาะ
แม่นนั่นละจังว่า แม่น
เป็น748 พอถอยออกมานิดหนึ่งเห็นเลข2ตัว
72 บ่
เป็น 72บาท
เออโอ้ยยังว่า
ก็นั่นน่ะสิหรือว่าปู่จะให้
ตอนว่าก็เห็นอีหลีเนาะ
หรือว่าปู่จะให้ทั้ง3ตัว2ตัว
นั่นแหละยังว่า
สรุปเลขในข้อปูคือ748เลข2ตัวก็คือ
72
72ให้นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าปูก็เวลาสิให้ก็มักโชว์เลขปรากฏตามร่างกายปู
อืม อืมนั่นแหละ
เพราะว่าสิเป็นฝ่ามือที่เขาถือ
ฝ่ามือเออ
ฝ่ามือก็ถือ
เออครับ
ในข้อก็เพิ่งเห็น
อืม
มื้อนี้ปรากฏในข้อครับ ส่วนเลขที่ขอจากบาทครับบาท ผมก็ได้เฮ็ดพิธีขอ ตามที่ผมมีความเชื่อว่า ปู่จะให้ครับ
อืม
หมาเห่าแสดงว่าปู่คน
เอา
มารับรองให้แล้วที่นี่
เอา เอาอย่างเนาะ
นั่นเป็นเรา
กลางป่ากลางดง
ปู่เอ้ยปู่ จะเฝ้าหลอกหลอน้ปู่เด้อให้ลูกสรุปแล้วก็เอานะครับท่านผู้ชมครับสรุปพอท่านแล้วอยู่
โอ เอาเอาอย่างเนาะบัดนี้เอาเอาเอาอย่างเนาะ
เอาเป็นเลขจากบาทครับหมากับเฮาพวกหมาละมันเลขจากบาทครับ3ตัวนะครับเนาะ3ตัวครับก็คือครับ996ครับ
แม่น
996บาท มีแต่หัวขึ้นหัวลง
อืมนั่นแหละเนาะ
ใครไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
แม่น
เลข2ตัวเป็นไห้ก็คือ 61ก็มีเท่านั้นนะครับ61
อืม หรือสิกลับหัวหมุนหัวเอาก็แล้วแต่เออนั่นล่ะ
ก็แล้วแต่ สรุปเลขจากข้อเพิ่นก็คือ748และ
ครับ
72เลขจากบาทก็คือ996และ 61นี่ครับให้เบิ่งนี่ซับประเดิมเขียนมาเรียบร้อยนะครับเนาะมาใกล้ๆให้ท่านผู้ชมเห็นมั้ง
แม่ แม่น แม่น
นี่แหละครับ เลขจากข้อเห็นไหมครับเลขจากข้อ748กับ 72ส่วนเลขจากบาทเห็นไหมครับ996 กับ61 ชัดเจนเนาะท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะให้แคปหน้าจอไว้เดี๋ยวผมจะเขียนลงตัวเลขให้เห็นให้ชัดเจนกว่านี้
อืม อืม แม่นครับ ครับ ครับ
ถ้าเห็นชัดเจนแล้วก็แคปหน้าจอไว้ครับ
แม่น อืม
สำหรับแนวทาง ปู่ ทองคำนะครับคุณยายเงินนะครับเนาะ
แม่น
งวดประจำวันที่1เดือน ตุลาคม
คัน FC เพิ่นเห็นเลขตัวใดให้คอมเมนต์เข้ามาเออในข้อลางเทื่อก็
แม่นแม่น แม่น
ไอ้
อาจจะเห็นบ่คือกัน
ตาดีตาดีได้ตาใบเสียก็มี
แม่นครับ อาจจะเห็นไม่เหมือนกันมันบุญไผบุญบ้านครับเนาะ
แต่ละคน แม่น ครับ
งวดประจำวันที่1ครับเดือนตุลาคม
ครับ
พ.ศ. 2568ครับท้าย
ครับ
สุดท้ายนี้จริงๆครับก็ขอ อาศัยครับอำนาจบารมีครับโดยเฉพาะเจ้าที่เจ้าทาง
อ่า
บริเวณต้นไม้ใหญ่อารักขา
ครับ
รุกขเทวดา นางหมอกนางใหม่ผุดผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายที่อยู่มองนี้
แม่น ภูมิ แม่นภูมิตายายอยู่นี่
แม่น
แม่นภูมิเจ้าที่
โดยเฉพาะ ปู่ทองคำและคุณยายเงินเนาะ
แม่น
ครับ ก็ขอจงดลบันดาลครับให้
ครับ
FC และก็ท่านผู้ชม
แม่นครับ
งวดนี้ครับก็ให้ถูกและก็ให้สมหวังสมปรารถนาคือเก่า
ครับ
แล้วก็ขอ จงให้มีใครก็ได้ จงถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือว่าทุกๆคนก็ได้ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
บ่ได้ก้อนน้อยกับก้อนใหญ่นะครับเนาะให้มีโชคกันทุกคน
ครับผม
ครับ นี่ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับสัปเหร่อ
ครับผม
ก็ต้องกราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวครับ ถ้าหากว่าเข้าก็สิได้มาพบมาพ้อกับปู่ทองคำกันใหม่เนาะครับเนาะ
แม่น
สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ